สวัสดีค่ะทุกคน คือทำคลิปที่แล้วนะคะ มีคนให้ความสนใจกับคาดผมของเรามากมายนะคะ มียอดวิวเยอะ เราก็เลยทำคลิปใหม่ที่เป็นคาดผมนะคะ ที่เข้ามาเพิ่มนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีอันไหนบ้างนี่น่ารักมาก เขาก็จะกระดุกกระดิกได้ด้วยนะ อย่างนี้อย่างนี้ โดนัลดักนะ มีหมวกนะ เรามีหูแล้วเราก็ใส่หมวกเพิ่มอันนี้เราต้องปิดหูเราไปก่อนนะ ก็น่ารัก น่ารัก น่ารัก โอ้ยตัวนี้ยิ่งน่ารักเข้าไปอีก ก็จะเหมือนเดินไปไหน ก็โบกมือทักทายเพื่อนได้เลยนะคะ เฮ้ย สวัสดี มาจากไหนล่ะ <laughs> โอ้ยตัวนี้เราก็ชอบ เพราะความชอบล้วนๆเลยนะเนี้ย เหมือนเราจะมีหูสีดำด้วยนะ มีหูน้อยๆ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย หูกลางได้ เรื่องจริง เรื่องจริง <laughs> เฮ้ย น่ารัก เอาหูลง หูลง อย่างนี้ เอาหูไม่เท่ากัน เอาหูไม่เท่ากัน ได้ได้ <laughs> เออชอบ น่ารัก น่ารักมาก นี่ อันนี้ก็มีหูอีกนะคะ นี่นะ แล้วก็สามารถดัดได้ด้วยนะ อย่างนี้นะ ตัวนี้มันสเตลล่าใช่ปะ นี่ ก็ดัดได้ตามใจชอบเลยนะ หมีดัฟฟี่นะห่อห่อเงียบเงียบ แมบแมบแมบ ผู้หญิงนะ เพศเมียแบบกะลาสีกุ๊กกิ๊ก พร้อม <laughs> น่ารัก ใส่ทำงานที่บ้านนะคะ ใส่ประชุม meeting นะ Google Meet อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็น่ารักนะ ก็จะมีเป็นผ้าแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ใส่โอ้ <laughs> คิ้วมากเลยอ่ะ หญิงหญิงเลยอ่ะ <laughs> สมมุตินะว่าเราแบบอาบน้ำเพิ่งเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็ต้องการที่จะทาครีม แต่เรามีผมน้ำมันใช่ไหมอ่ะเราดึงขึ้นไป แล้วเราก็ทาครีมได้เลยนะ ที่ร้านเรานะคะ หมีพูเนี่ยจะได้รับความสนใจมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หมีพูคือน่ารักไง คือถ้าหน้าเราเรียวกว่านี้มันจะดีไง แต่นี้หน้าเราแป้นไง มันก็ได้ตามนี้ละ เวลาทักเพื่อนเฮ้ยสวัสดี สวัสดี สุดท้ายคือซัลลี่ ซัลลี่เนี่ยก็คือได้รับความนิยมมากเลยนะคะทุกคน ซัลลี่สีสวยอ่ะ เราอยากหน้าเรียวกว่านี้มากเลยอ่ะ ถ้าหน้าเรียวกว่านี้เราจะใส่สวยกว่านี้นะ hip hip แฮะแฮะอย่างนี้นะคะ ใครสนใจนะคะก็ทักมาได้นะคะที่ Line NOOSUJI นะคะได้เลยนะคะ เราก็จะมีของมากมายนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็จะมีของใหม่ๆนะคะ มารีวิวให้นะคะ เรื่อยๆนะคะ ก็ติดตามชมกันไว้นะคะ จะผลิตคลิปดีๆ มาฝากทุกคนท่าแดนบ๊ายบายค่ะ